รายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลง ในการพัฒนางานประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 นายสุบิน ประสบบัว ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการ โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดมุกดาหาร มีผลการดำเนินงานที่สัมฤทธิผลดังนี้ ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 การบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองให้มีภาวะผู้นำทางวิชาการ และให้ความสำคัญในการบริหารวิชาการในโรงเรียน พร้อมเป็นแบบอย่างให้แก่ครูและบุคลากร โดยส่งเสริมและสนับสนุนให้โรงเรียนมีการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้มีความเหมาะสมตามศักยภาพและประเภทของความพิการ ผู้เรียนได้รับการพัฒนาการตรงตามหลักสูตรสถานศึกษา ตามมาตรฐานการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ มีการบูรณาการทักษะชีวิต ครูมีความรู้ความเข้าใจในการนำมาตรฐานการเรียนรู้ ไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างมีคุณภาพ รวมทั้งพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ครูมีเทคนิคการสอนที่หลากหลาย มีเครื่องมือวัดและประเมินผลที่เหมาะสม ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตรงตามหลักสูตรสถานศึกษา สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC เพื่อพัฒนาการเรียนการสอน ครูมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แลกเปลี่ยนวิธีการสอนหรือการทำงานร่วมกัน และนำผลการใช้ไปแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดมุกดาหาร มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี มีคู่มือในการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้ง 5 กลุ่มงาน มีคำสั่งมอบหมายงานอย่างชัดเจน มีการวิเคราะห์และออกแบบกระบวนการทำงานอย่างเป็นระบบ เพื่อพัฒนาและส่งเสริมผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ มีระบบการทำงานที่เน้นการมีส่วนร่วม ของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ในการพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา จัดระบบการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนและการแก้ไขปัญหา แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นทีมนำ ทีมทำ และทีมประสาน ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์และให้ความสำคัญกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยจัดนักเรียนออกเป็น 3 กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง และกลุ่มมีปัญหา มีการนำภาคีเครือข่ายของทุกภาคส่วน เข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ด้านที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ข้าพเจ้าบริหารสถานศึกษา โดยใช้หลักการมีส่วนร่วมในการบริหารงาน ร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมตัดสินใจ ร่วมปฏิบัติงาน และร่วมรับผิดชอบ ร่วมมือกับรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ครูและบุคลากร มีการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมขององค์กร สวอตร่วมกันทั้งองค์กร เพื่อให้ทราบถึงจุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และอุปสรรค ได้กำหนดวิสัยทัศน์ กำหนดพันธกิจ เป้าประสงค์ กลยุทธ์ และจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี ที่ใช้ขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ผ่านโครงการและกิจกรรมต่างๆ มีการนิเทศ กำกับและติดตามอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการดำเนินการสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ โดยระบบการบริการทางการศึกษา ชุมชนและเครือข่ายให้การยอมรับ และเข้ามามีส่วนร่วมเป็นเครือข่าย ในการพัฒนาการจัดการศึกษา ได้แก่โรงเรียนหนองแวงวิทยาคม ว่าด้วยการบูรณาการ โรงเรียนคุณธรรมต้นแบบ การบริหารจัดการโรงเรียนคุณธรรม เครือข่ายทางด้านสาธารณสุข ในการดูแลสุขภาพของครูและนักเรียน จัดตั้งศูนย์บริการคนพิการทั่วไป จากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดมุกดาหาร สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดมุกดาหาร ได้ร่วมกันซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ ระบบความปลอดภัยในสถานศึกษา องค์กรต้นกล้าเพื่อพัฒนาคุณภาพ ชีวิตเด็กเยาวชนและครอบครัว เข้ามาจัดทำโครงการ รู้เท่าทันภัยจากสื่อออนไลน์ รับมอบไก่ไข่ จากโครงการส่งเสริมการเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดี เพื่อฝึกทักษะอาชีพและอาหารกลางวันแก่นักเรียน โครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำห้วยบางทรายตอนบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้ส่งเสริมและสนับสนุน ครูและบุคลากร ในการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ไม่ว่าจะเป็นการอบรม สัมมนา และศึกษาต่อ เพื่อนำองค์ความรู้ที่ได้รับ มาพัฒนาสถานศึกษา พัฒนาครู บุคลากร และเด็กนักเรียนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จัดทำหลักสูตรสมรรถนะ ร่วมกับโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์ โครงการพัฒนาบุคลากรและศึกษาดูงาน เพื่อเสริมสร้างประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน และศึกษาดูงานโรงเรียนคู่พัฒนา โรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูล นอกจากนี้ข้าพเจ้ายังเป็นวิทยากร เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆ ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย เรื่องการเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพด้านการศึกษาของผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดมุกดาหาร โดยมีการดำเนินการให้บรรลุผลดังนี้ สภาพปัญหาและความสำคัญ นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดีมีความสุข จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน โดยมุ่งเน้นพัฒนาระบบกลไก ในการดูแลความปลอดภัยให้แก่ผู้เรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา และสถานศึกษาในเรื่องความปลอดภัยของผู้เรียน รวมทั้งนำนโยบายและจุดเน้น ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาขับเคลื่อนในสถานศึกษา โดยมีการกำหนดแนวทางการดำเนินงาน แผนกลยุทธ์ แผนปฏิบัติการ โครงการและกิจกรรม โดยดำเนินงานสอดคล้องอย่างเป็นระบบ ในการดำเนินงานความปลอดภัย มีการกำหนดผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน ผู้บริหาร ครูและบุคลากร นักเรียนและผู้ปกครองร่วมมือกัน ในการขับเคลื่อนลงมือปฏิบัติ มีการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบงานหรือโครงการ วิธีการดำเนินงานให้บรรลุผล ข้าพเจ้าได้ดำเนินงานสถานศึกษาปลอดภัย โดยใช้วงจรคุณภาพ PDCA เป็นตัวขับเคลื่อนให้เกิดความปลอดภัยและประสิทธิภาพ มาใช้เป็นแนวทางในการดำเนินงานดังต่อไปนี้ P คือการเตรียมการและการวางแผนการดำเนินงาน มีการประชุมครูเพื่อชี้แจงนโยบาย และแนวทางการดำเนินงาน และแจ้งให้ผู้รับผิดชอบทราบ เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติ ดูคือการปฏิบัติตามแผนการดำเนินงาน การดำเนินงานตามมาตรฐานความปลอดภัยในสถานศึกษา การดำเนินงานตามขอบข่ายของความปลอดภัย C คือการนิเทศ กำกับ ติดตามและประเมินผล โดยผู้บริหาร ครูและบุคลากรได้รับการแต่งตั้ง เพื่อนำผลการนิเทศไปสรุปรายงานต่อไป A คือการปรับปรุง มีการสรุปรายงานผลการดำเนินงาน เพื่อตรวจสอบผลการปฏิบัติงาน นำผลการดำเนินงานมาปรับปรุง แก้ไขและยกระดับคุณภาพของงานให้ดียิ่งขึ้น ผลลัพธ์ที่คาดหวัง เชิงปริมาณ สถานศึกษา ครู บุคลากร และนักเรียน100% มีความปลอดภัยครอบคลุมทุกด้าน มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี มีทักษะการใช้ชีวิต รู้เท่าทันภัยสังคม และมีผลการดำเนินโครงการ ความปลอดภัยให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ เชิงคุณภาพ ส่งผลให้สถานศึกษา ครู บุคลากร และนักเรียนมีความปลอดภัยครอบคลุมทุกด้าน โดยนักเรียนมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี มีทักษะการใช้ชีวิต รู้เท่าทันภัยในสังคม สามารถแก้ไขกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับตนเอง สามารถดำเนินการในสถานศึกษา โรงเรียนมีผลการดำเนินโครงการด้านความปลอดภัยให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ เป็นที่ยอมรับจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านความปลอดภัยให้กับหน่วยงานอื่นได้ จากความมุ่งมั่นทุ่มเทแรงกายแรงใจของข้าพเจ้า ส่งผลให้สถานศึกษาเกิดคุณภาพและประสิทธิผล ทำให้ได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ ผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น จากเครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพและการจัดการศึกษา โรงเรียนเฉพาะความพิการสำหรับบุคคลที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน รางวัลผู้ให้การสนับสนุนด้านคนพิการดีเด่น จากจังหวัดมุกดาหาร สถานศึกษาได้รับรางวัลโล่รางวัลชนะเลิศพร้อมเกียรติบัตร เสริมสร้างความสุขและความปลอดภัยที่เป็นเลิศ The Best Happiness and Safety Practice ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 รางวัลเกียรติบัตรดีเด่นสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี 2567 จากกระทรวงแรงงาน ครูได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ และนักเรียนได้รับรางวัลต่างๆ การบริหารจัดการสถานศึกษาของข้าพเจ้า หวังเพื่อให้นักเรียน กินอิ่ม นอนอุ่น ครูและบุคลากรมีความสุขในการทำงาน ขับเคลื่อนสถานศึกษาตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ จับมือไว้แล้วเดินไปด้วยกัน เพื่อประโยชน์สูงสุดขององค์กรต่อไป